รักจาก Facebook เก็บไว้บอกลูกบอกหลานว่าเราคือตำนานตำนานรักจาก Facebook รักจาก Facebook เก็บไว้บอกลูกบอกหลานว่าเราคือตำนานตำนานรักจาก Facebook
โวยวายโวยวายหน่อยมันจะได้แตกต่าง
ไวๆเลยครับ
โวยวายอ่ะโวกเวกโวยวายอ่ะ ฮะไม่ใช่ก็ร้องร้องแบบโวกเวกโวยวายอ่ะ
ไม่ต้องเอาเหมือนเดิมมันจะเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
ได้โอเคครับ รักจาก Facebook เก็บไว้บอกลูกบอกหลานว่าเราคือตำนานตำนานรักจาก Facebook นี่ประสานเนี่ย
นั่นแหละเอาแบบนั้นแหละ แบบนี้ก็ได้มันจะได้ดูเยอะๆหน่อย ทีนะ
ทีครับ รักจาก Facebook เก็บไว้บอกลูกบอกหลานว่าเราคือตำนานตำนานรักจาก Facebook จะ รักจาก Facebook เก็บไว้บอกลูกบอกหลานว่าเราคือตำนานตำนานรักจาก
เขาฟัง
Facebook
มันมันต้องเกณฑ์คนถ้าจะเอาเยอะๆมันต้องเกณฑ์คนแบบมาร้องด้วยกันเออใช่ประมาณนี้ก็ได้แหละ
คนอัดเสียงไม่ใช่คน ขอบคุณแค่นี้แหละครับเอาแค่ประมาณ
อืมโอเค
ขอบคุณครับ
อืม